ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์ อ่าฮะ วันนี้หมากับลูกพี่จะไปทำการทดลองกับเหล่าสไลม์กันฮะ ไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละการทดลองของเราเนี่ยมันจะฮาเฮขนาดไหน สไลม์จะถูกเราบูบี้ในลักษณะไหนได้บ้าง ไปดูกันเลย โอ้ยพี่หลอก
เฮ้ยเราก็จะ husky ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเนี่ย
เรามาเป็นนักวิทยาศาสตร์ทดลองวิจัยสไลม์ศาสตร์พี่หรอก
เออสลามที่มันไร้กระดูกกระเดี่ยแบบนี้เปล่า
ใช่ เออ เดี๋ยวมาปลุกให้ไหมพี่
ไม่เป็นไรลุกเองได้ไม่เป็นไรลุกเองได้
นี่นี่นี่เลยหน้าที่ของเราคือวิจัยสไลม์รูปแบบต่างๆรวมถึงวิจัย เน้นในความทนทานของมันด้วยว่ามันทนอะไรได้บ้าง
ว้าว husky ทำไมสลามมันเลี่ยมเหลี่ยม <laughs> สลามมันต้องเป็น free form ไม่ใช่เหรอทำไมนี่เป็นเป็นลูกบาศก์เลยล่ะ
มัน ออกมาจากโมพี่เหรอ
ออกมาจากโลกเฮ้ยโอ๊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 ย husky แกลองมองแกลองมองฉันผ่านสลามดิ
น่ากลัวนี่นี่นี่เลยแปลว่าสไลม์เดี๋ยวไม่สามารถทนการฟาดฟันกับการวับเพยได้พี่
สุดยอดไปเลย
เราจะต้องทำการทดลองกับสไลม์ไปเรื่อยๆ
เอ้ยเขาแจกของฟรีให้เราหมุนกงล้อด้วย husky นี่ฉันมีสามใบจัดไป
ไหนอะมาเอาด้วย
ว้าวคือ <laughs> อุ๊ย husky ถ้าเราโชคดีเราจะได้สลามเป็สด้วยสลามเป็ดสีเหลืองที่อยู่ในห้องน้ำที่แกชอบกัดอ่ะ
อุ้ยมาอยากได้ อุ้ยมาเฉียวเป็ดมานิดเดียวอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหฉัน ไม่ได้เป็ดอะ
ขอเป็ดมาหน่อยดิ
มีในห้องน้ำเอาไหมขวดสีม่วงๆ
นั่นมันเป็ดล้างส้วม
อุ้ย husky เขาบอกว่าฉันเปลี่ยนโซนได้แล้วคืออะไรวะเป็นโซน เฮ้ย นี่มันมันก็มันมันดูบ้านฉันเร็วเข้า
หมาก็เปลี่ยนได้เหมือนกันพี่
งั้นไปดูบ้านแกก็ได้ไปไปไป
อุ้ยนี่อะไรอ่ะพี่ลองมานี่หมอมีสัญชาตญาณยานมันต้องบันเทิงบันเทิงพี่เราก็ไปยืนในนั้นเร็วเข้า
เฮ้ยนี่มันนี่มัน hydraulic press
พี่เรายืนตรงกลางสิเหรอ
ยืนตรงกลางก็บุดบี้ดิ husky
พี่เราเชื่อมัน
แต่เพื่อเป็นประโยชน์แก่การทดลองฉันจะยอมก็ได้ ไม่น่าจะมี
ว้าวสุดยอดไปเลยพี่ล็อกกลายเป็นตัวอะไรอ่ะ ทุกคนดูพี่ล็อกดิ
ที่ตัวเอสกี้กับรักเดิมกับเอสกี้
ทำไมคอพับขนาดนั้น
คิดจะกลับไปรักเดิมยังไงเอสกี้
มาช่วยเองพี่ล็อก
ไอเขาให้ทดลองกับสไลม์ไม่ใช่ทดลองกับผู้เล่น
ไหนดูซิว่าสไลม์ของเราสามารถทนทาน hydraulic press ได้ไหม ยืนให้เป็นระเบียบเจ้าสไลม์ทั้งหลาย อุ้ย อ๋อมันเกือบทนได้แล้วพี่ล็อกแล้วมันก็แอล
มันระเหิดไปแล้วด้วยความร้อน
พี่ล็อกลองอีกสักทีไหมอ่ะ
เออเผื่อจะกลับร่างเดิมมามามาสรุปเกมนี้มันเอ่อทดลองกับสไลม์หรือทดลองกับลูกพี่ร็อคสุดหล่อเท่มาเนี่ย อ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> หัวบี้
มันไม่แย่ไปกว่านี้แล้วเหรอพี่ล็อกกันหมาอยากเป็นบ้าง
หัวบี้เหมือนเดิมอ่ะมีคนอยากลองของครับทุกคน
โอ๊ย คือ
<laughs> เดียสกี้
เดียวเบล นักวิทยาศาสตร์ที่ดีต้องต้องเข้าใจเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยเบล
ใช่แล้ววะ
คือ
เฮ้ยหมาโง่ฉันเบื่อสไลม์เขียวชนิดนี้แล้วอ่ะฉันอยากเปลี่ยนสไลม์บ้างนี่เขามีกล่องให้เปิดด้วยกล่องสควิดเกมก็มีจัดไปสี่ร้อยห้าสิบหกบาท เฮ้ยเจ็บว้าวซ่าเกลือสควิดวงกลมอ่ะ
หมาอยากได้บ้างขอของดีหน่อย สภาพเดียวกันเลยพี่
แกไปดูบ้านฉันบ้างไหมมาฉันจะอัญเชิญสไลม์สควิดเกมออกมา เจ๊กเจ๊กเจ๊กเรียกกับอะไรสามตัว
เน้นเนี่ย อุ้ยมามาตีสลามพี่ล็อกไม่ได้
เอ้ยมันบ้านฉันโอ้ยแต่มันยุ่นยุ่นยุ่นด้วยดูดิดูดิ
ดูดิมันบูบี้เว
<laughs> แล้วทำไมแล้วทำไมฉันโดนวะเนี่ย
เฮ้อ
เฮ้ย husky โอ้สไลม์ชนิดนี้มันให้มันให้ตังค์เยอะกว่าว่ะจัดไป
ทุกคนดูดิดูสลามดิมาเล่นสลามยืดหยุ่นยั่วแยะหมดแล้ว
เอ้ยนี่ไงนี่ไงมัน มันโอ้โหดูดิ โอ้โหรุ่นนี้ดี husky
พี่ล็อกหมาอยากลองอีกอันนะ
จัดไป
เนี่ยทุกคนมันมีสลามที่มันเป็นรูปร่างด้วยหมาอยากได้เจ็ดร้อยห้าสิบมาไม่มีตังค์ไปฝาแป๊บ
เอ้ย husky ฉันซื้ออันนี้มานี่มาโจเนีย
ไหน
มาโยเนียมาโจเนีย
พี่ล็อกผมพยายามอยู่
<laughs> แกก็ไปอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวไอ้หมาโง่
อุ้ยนี่มันค้อนเทพเจ้าสายฟ้าต่อ
นี่มีแต่คนที่คู่ควรเท่านั้นที่จะยกได้บอกเลย
ไหนลองทดสอบดูซิว่าสไลม์จะเป็นยังไงเมื่อต้องเจอกับค้อนเทพเจ้าสายฟ้า
ดูนะเฮ้ยจะเฮ้ย <laughs> มันพี่แบนเหลือครึ่งเดียวเอาทุบอีกที <laughs> นี่ทุบเป็นโมจิ husky เคยดูคลิปเชฟที่เขาทำโมจิกันเปล่า ที่เขาแบบฮู้ฮ่าฮู้ฮ่า
พูดเบี้ยวหมดแล้วเนี่ย
ฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าเป็นโมจิไปซะฮู้ฮ่าฮู้ฮ่า
นี่มาอัปเดตโซนใหม่ได้แล้วเหมือนกันพี่ลองมาเร็วเข้า
ไหนอะ
หมอกำลังจะชิงชุง
เฮ้ยหมาโง่ฉันเดินไปไม่ถึงสักทีอะช่วยด้วยหมาโง่
พี่ลองอย่าเล่นมุกเดียวกับ husky ได้ไหมอ่ะ
<laughs> นิดนึงก็ไม่ได้อะ
วันนี้เร็วนี่เลยแทมโปลีนเป็นไงอ่ะ
เฮ้ยว้าวมันดูน่าหนุกอะ husky
ว้าวพี่ลองมาเล่นเสียดึงแดงโด่งดัง
มันปรับความไอ้นี่ได้ด้วยอะมันปรับความเด้งดึงได้ด้วยอะ
ไหนหมาอยากรู้ว่าสไลม์เมื่อต้องเจอกับแทมโปลีนจะเป็นยังไง
อะไรนะแทโอลีนเลยเหรอ
แทมโปลีน
หมาโง่ขอความดึงดังแบบระดับสูงสุด
อุ้ยทุกคนดูดิมันตัวย้วยเละเทะหมดเลย
<laughs> ยัวยบยากมากอุ้ยน่ารัก
พี่ร็อคสลามมันจะพังแล้วเนี่ย
ว้าวเป็นการทดลองที่สนุกสนานฮาเฮมาก
หมายังไม่ทันทำอะไรเลยสลามมันก็ตัวแตกหมดแล้ว ทุกคนดูดิ ตึงหนืดอย่างกับไข่มุก
โดยหน่อยมีมีซาวด้วยหน่อยหน่อย โดย
เฮ้ยพี่ร็อคหมามีตังเปิดกล่องแล้ว
กล่องไหนอะ
หมาจะเอารูปทรงเนี่ยหมาอยากได้รูปทรงแปลกๆขอรูปทรงแปลกๆหน่อย ว้าวทรงกระบอกเกลือๆโอ้พี่ร็อคนี่มันเลือกสีได้แล้วก็ติ๊กตองอะ
<laughs>
นี่ไง อ๋อเสียตังค์พี่เหรอ อ๋อมันเลือกได้แค่สามสีที่มันฟรีอะที่เหลือเสียตังค์
โถถัง
นี่ไงพี่ร็อคดูสลามอันใหม่ของหมา
เฮ้ยเป็นตัวกระบอก
ขี้มูกสไลม์ขี้มูกหมา
เหมือน เหมือนขี้มูกของแท้
แล้วมันเป็นใสๆด้วยทุกคนดูดิ
อีอีเหมือนขี้มูกแกเวลาเป็นหวัดเลยอะ
อย่าไปบอกเขาดิเดี๋ยวคนดูกินข้าวไม่ลง
ต้องพาไปหาหมอประจำ
อุ้ยลูกกูพี่อยู่ดีๆเราก็ได้สไลม์ใหม่มา lucky block คืออะไร
อันนี้ไงกล่องที่ลุงมาริโอชอบเอาหัวไปโขก
ไหนขอดูหน่อยว้าว กล่อง lucky block อุยตายเวอร์ชันสไลม์น่าเกลียดมากพี่ล็อกตึงดืด
<laughs> เป็นกล่องตึกเดือดอ่ะ
ดองแดง
เฮ้ยมันก็น่ารักดีนะ husky ที่นี่ทุกอย่างจะกลายเป็นสไลม์หมดเลยไม่ได้ว่าวัตถุอะไรก็ตามดูของฉันเป็นระเบิดจะเป็นสไลม์เลย
ลูกพี่มีสไลม์เป็นระเบิดด้วยเหรอ
ใช่มาดูเดี๋ยว
หมออยากได้
อันนี้ก็ <laughs> อันนี้ก็อยากได้ทุกอย่างเลยเว้ยเฮ้ย
อุ้ยทุกคนดูดิน่ารักจังเลยสไลม์ระเบิด อันนั้นน่น้อยไม่ได้ husky หรอกนะจ๊ะ
<laughs> เอ้ยรู้ทันปะ
ไม่อยากได้บ้างอะ
husky และโปรเจกต์ต่อไปมันจะเป็นด่านอะไรที่จะมาทดลองสไลม์ของเรา
หมากำลังเก็บตังค์อยู่เนี่ยด่านต่อไปชื่อ background คืออะไรไม่รู้อะ
เฮ้ยนี่มัน green screen นี่หว่า
นั่นแหละความลับพี่เหรอ
ว่า
ตังค์ไม่มี ลูกคุณพี่หมามีตังค์ไปซื้อโซนใหม่แล้ว
จัดไปไหนโชว์ซิ
นี่ background คืออะไร green screen ถ่าย YouTube
<laughs> แต่เราไปยืนเล่นๆกันดิ husky
อุ้ยมันปรับสีได้ด้วยพี่
ฮอซ่า
ไหนลองดูดิถ้ามีสไลม์ลงมาแล้วมันจะทำอะไรได้ เอามันก็แค่ต่อตัวกายกรรมกวางเจา
อ้าวแค่นี้นะอ๋อแล้วเราก็ไปตัดต่อใส่ background อะไรให้มันแค่เนี้ย
สามพันบาท
แกไปดูของฉันดีกว่าเจ๋งกว่าเยอะดูนี่นี่นี่ จึ๊กกึก
นี่อะไร
รีโมทสั่งการ spawn slime ระยะไกลดูแค่กดตรงนี้ spawn ก็จะไหลออกมาจากบ้านของคุณแบบ wireless bluetooth
พี่ล็อกมีรีโมทสั่งการใช่ไหมอ่ะ
ใช่
หมอมี auto spawn
เอ้ย <laughs> โอ้ยไอเด็กใช้เกินแก้ปัญหาอีกแล้วเนี่ย
ไม่ต้องกดเลย เกิดเองได้ แต่อันนี้มันไม่เห็นจะทำอะไรได้เลยปัญญาอ่อนไร้สาระที่สุด
<laughs> โธ่ฮัสสงสาร
เสียดายตังค์
ฮัสสงสารที่นากี้
หมาต้องมานั่งตีมันเอง
อาจารย์ช่วยตีหน่อยแล้วกันนะนี่เอาไว้ให้เราตัดต่อไงเหมือนแบบอยู่ในสมรภูมิเราจะตัดต่อใส่ background อะไรก็ได้
โอ้ยถ้างั้นภาระพี่ชายตัดต่อมาอีกแล้วพี่ชายตัดต่อมาอยากต่อสู้กับสไลม์อยู่ในเอ่มอวกาศกาแล็กซี่เหรอ
<laughs>
เอิมเอิมหมาเปลี่ยนใจแล้วหมาอยากต่อสู้กับสไลม์ในร้านอาหารแมคโดนัลล์ เออหมาเปลี่ยนใจอีกแล้ว
มันจะไปถึงสี่ละสิบวินาทีเลยมันเปลี่ยนอะไรเร็วเหลือเกิน
หมาอยากต่อสู้กับสไลม์ใต้น้ำ พอแล้วดีกว่าพี่ร็อคสงสารพี่ชายตัดต่อ ลูกกูวี่เมื่อกี้หมาหมุนของฟรีได้จรวด
อะไรคือจรวด
เนี่ยสไลม์จรวดพี่ร็อครอดู
ฉลามไปลบจรวดด้วยนะ
ใช่นอน
แล้ว <laughs> จรวดดึงแล้วมันจะระเบิดไหมเนี่ย
น้องน่ารักน้องเป็นจรวดย้วย
จรวดตัวย้วย
เมื่อไหร่หมาจะเก็บตังค์ได้ห้าพันสักทีอะพี่เหรอ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
สามพันหก
โอ้ทักฉันว่าจะได้ก่อนแก husky มาบ้านฉันได้กว่ามาฉันสี่พันห้าแล้ว
หมาอยากไปเล่นโซนต่อไปแล้ว
สรุปแล้วไอ้ไฮดรอลิกนี่แหละตัวปั๊มเงินที่เร็วที่สุด
เออแล้วเพื่อน
<laughs> เอาเพื่อน
เพื่อนเข้าไปอยู่ในร้านทำไม
เพื่อนเดี๋ยวก็กลายเป็น แมลงสาบโดนบี้หรอก
แล้วก็พี่มีตังค์ไปโซนต่อไปได้ยัง
อีกทีหนึ่ง
เพื่อนเออเพื่อนเป็นทีวีแมนผสมร่างอะไรก็รู้มั่วซั่วหมดเลยพี่เหรอ
นี่มันด็อกเตอร์ซอเยอร์ป่ะเนี่ย husky โดแหกแตกตัวตัวพชุง
ว้าวอุ้ยมีกระดูกขาชิโดชิเดออกมาด้วย
กระดูกใครอะกระดูกปู่ของปู่ของปู่แกเปล่าวะ
นี่ไงพี่ล็อก open gate มากดไม่ได้พี่ล็อกต้องมากด
เดี๋ยวจะกดเอง มันก็ยืนดีๆนะอย่าไปยืนตรงนั้นนะ ชาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเผาไหมหน้าไหม้ไฟติดอุ้ยสลามไหมสลามไหมสลามไหมเลยฮัสกี้
ไม่อยากรู้อยากลอง
<laughs>
ว้าย husky ไม่ husky ปีนขึ้นมาด้วยพี่ล็อกอยากดู
ฮัสกี้
ว้าวเอามาติดพี่ล็อก
husky ไหม้ไฟติดหาง
อุ้ยมาอยากเล่นแบบนี้บ้างหมังไม่มีตังค์
ลงไปแช่บ่อออนเซ็นไป
ว้าวฮาเฮมากเลยค่ะทุกคน มีส้วนตีนใครก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้สองอัน
เอฟเฟกต์แบบ เอ เอส เอ็ม อาร์
ลูกพี่หมอมีอะไรอยากลองนิดหน่อย
อะไรอ่ะ
Play as slime
มันกดได้เหรอมันมันจ่ายตังค์นะ
ชิกชุง
<laughs> โอ้ยหมาโง่แต่ว่าด่านหลังๆนี่มันใช้เงินมหาศาลบานตะไทยมากเลยอ่ะเราต้องอยู่ในนี้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเลยบ้างเนี่ย
นี่ไงหมาก็เป็นสไลม์แล้วพี่
ไหนไหนอันไหนแกวะ
เอาทำไมหมาแยกร่างออกมาเนี่ยที่กระโดดเดินมาหน้าพี่ล็อกใน husky เอง
เอาที่แกเหรอแกโดดไปบ้านฉันได้ไหม
แล้วทำไมหมาถอดจิตออกมาจากตรงนั้นโอ้ยออกไม่ได้ตัวบี้ตัวแบนอยู่ในนี้พี่
วายฮัสสงสารที่หน้ากี้
เจ็ดสิบเก้า Robux แค่เนี้ย
คุ้มค่าไปเนี่ย
กดไฮดรอลิกทับเพื่อนได้ด้วย
เพื่อนที่ว่าก็คือแต่แลม
โอ้ยทับตัวเองด้วยเออเบ้ พี่ร็อคมาสภาพทุเรศมากเลย
อเนจอนาถสองบาทห้าสิบมากครับคุณผู้ชม
อย่าบอกนะว่าแค่ครั้งเดียว แล้วก็หมดเลย
ถ้าเป็นอย่างนั้นจะโอ้โห
ว้าว
ใช่เหรอ
ไหนขอลองเป็นแทมโบลีนสิจ๊ะ โอ้ยังเป็นได้อีกนี่ไงมาเด็กดึง
โต๊ะกระจายหมดเลย
มาเด็กดึง มาเด็กดึงแต่มันก็ปัญญาอ่อนมากอยู่ดีนะพี่ลองไปแค่เนี้ย
คนที่ปัญญาอ่อนกว่านั้นคือคนที่จ่ายตังค์ซื้อต่าง <laughs> จากแกไง
มันก็มาแล้วพี่ นั่นแหละค่ะทุกคนเกมที่เรามาทำการทดลองกับเหล่าสไลม์ มันก็สนุกใช้ได้แหละเป็นเกมที่ฟาร์มเงินนานเป็นจำนวนมาก ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย